สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ Android Cine Gamer อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนโกงแอปเติมเงินฟรีนะครับ โกงแอปตัวนี้ครับ นะฮะก็สิ่งที่ต้องมีโกงก็คือตัวนี้นะครับ ผมจะไม่แปะลิงก์ไว้ให้นะครับ คุณก็หาโหลดเอาใน เบราว์เซอร์นะครับ คือโหลดมาเสร็จติดตั้งแล้วก็ กดเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวผมให้ไปดูยอดเงินของผมก่อนนะครับ ก็รอมันแป๊บนี้ครับ ยอดมึมยอดมึมไม่ใช่ยอดมึมครับ ยอดเงินของผมก็สาม บาทห้าสิบสตังค์นะครับ ก็ไปเข้าแอปตัวนี้กันเลยครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยมีเสียงนะครับ มันเจ็บคอนะครับ โอเคครับ พอมันขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เลื่อนหาแอปเติมเงินฟรีนะครับ ที่เราจะโกงนะครับ เอาโอเคครับ ก็กดเข้าไปเลยฮะ แล้วก็กดมาตรงที่มันมีชื่อแอปของมันนะครับ com จุด Mcent นะครับจุด app จุด xml นะครับ กดเข้าไปครับ นี่ครับ คุณจะเห็นจำนวนเงินของคุณนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ สามจุดห้า บาทที่ผมมีอยู่นะครับ ก็ คุณจะเอากี่บาทก็แล้วแต่คุณครับ ผมจะเอา หนึ่งพัน บาทนะครับ จุดศูนย์ศูนย์สตังค์นะครับ แล้วก็เซฟไว้นะครับ โอเคแล้วก็เลื่อนลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่มันเขียนว่า สิบ บาทจุดศูนย์สตังค์นะครับ กดไปอีกครับ แล้วก็เพิ่มไป อีกนะครับ เพิ่มไป เอาไอ้เหี้ยกดผิด โทษทีนะครับ โทษทีแป๊บนึงนะ กดผิดนะครับ โอเค เพิ่มไป หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็เซฟนะครับ ให้ทำให้เหมือนกันนะครับ ผมขอดูอีกแป๊บหนึ่ง หนึ่งพันบาทจุดศูนย์นะครับ ต้องรูทก่อนนะครับ โอเคครับ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ดูแอปของเรากันเลยนะครับ ว่ามันจะ หนึ่งพัน บาทหรือไม่ครับ ผมก็ไม่ทราบนะครับ กำลังทำนะครับ นี่ครับ หนึ่งพัน บาทจุด ศูนย์สตังค์นะครับ